เฮ้ยคนดูทุกคนนะครับเข้ามากดไลค์กดติดตามยังถ้าเกิดยังไม่กดไลค์กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะโอเคเดี๋ยวให้ขึ้นไฮไลท์ให้ดูนะไปจัดไปคุณคุณบี้อ่ะนะครับคุณคอมบี้กูป้าเนี่ยเขาเป็นอ่ายูทูบเบอร์นะครับนะยูทูบเบอร์เอเชียเนี่ยยูทูบเบอร์เอเชียนะครับแล้วก็คนไทยนั่นแหละนะครับนะเป็นยูทูบเบอร์เอเชียที่อ่า พี วี พี อ่าชนะนะครับนะยูทูบเบอร์ฝั่งเอเชียหมดเลยนะครับนะแล้วก็ได้เจ้าโยรุสามดาบนี้มายูทูบเบอร์เอเชียเนี่ยเขาเขาเป็นที่หนึ่งเลยนะที่ที่ชนะไอโยรุสามดาบนี้มา อืมขอโมได้ละ อุ้ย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 อือหือเข็นแตกเข็นแตก
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะวันนี้ผมชิโร่เองนะครับนะเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะขอบคุณทุกการกดติดตามกดไลค์มากๆเลยนะครับนะเป็นกำลังใจสำคัญกับผมมากๆนะคนดูนะครับนะอย่าลืมกดติดตามนะครับผมโอเควันนี้นะครับจะ หนึ่งหนึ่งกับโยรุสามดาบนะครับนะทุกคนจำ King Zombie Kupa ได้ไหมคนที่เขาเป็นเจ้าของรหัสโยรุสามดาบ รหัสเดียวในประเทศไทยนะครับนะซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเขาเป็นคนไทยนะครับนะต้องย้ำตรงนี้เลยว่าเขาเป็นคนไทยครับผมเออเขาไม่ใช่คนต่างชาตินะครับนะซึ่งผมเห็นเนี่ยน้องๆ เอฟ ซี บางคนเนี่ยมโนขึ้นมาเองว่าเขาเป็นต่างชาติเว้ยนะครับนะคือเขาเป็นคนไทยนะครับแล้วผมก็ย้ำอยู่เสมอว่าไอ้รหัสเนี่ยมันเป็นรหัสอ่ารหัสเดียวในประเทศไทยที่มีโยรุสามดาบนะครับนะเออเพราะเจ้าตัวเขาก็ย้ำหลายรอบแล้วนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นแชทให้ดูนะครับนะว่าวันนี้ผมคุยอะไรกับเขานะครับนะอ่าก็จะประมาณนี้ก็คือผมคุยกับเขาประมาณว่าคุณบี้ครับผมขออ่าหนึ่งหนึ่งด้วยไอโยรุสามดาบด้วยได้ไหมเพราะว่าอ่าผมจะอัดคลิปหนึ่งหนึ่งโยรุสามดาบประมาณนี้นะครับนะอ่าก็เขาก็ยินดีมาให้นะครับซึ่งตอนนี้ผมให้เขายืมรหัสไปนะครับนะเพราะว่าเขาผมซื้อเขามาแล้วไอ้นี่รหัสนะผมซื้อเขามา ห้าหมื่น นะถ้าเกิดใครจำมันได้เนาะแล้วตอนนี้ผมให้เขายืมมาเพื่อมาเล่นทำคลิป พี วี พี กับผมนะครับนะสักชั่วคราวเนาะเออนะครับแล้วก็ถือว่าเจ้าตัวก็ได้กลับมานะครับนะรหัสลักอันเก่าด้วยประมาณนี้สักชั่วคราวก็ยังดีเออประมาณนี้เนาะนะครับนะซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณคุณบี้อ่ะนะครับคุณเขาบี้กูป้าเนี่ยเขาเป็นอ่ายูทูบเบอร์นะครับนะยูทูบเบอร์เอเชียเนี่ยยูทูบเบอร์เอเชียนะครับแล้วก็คนไทยนั่นแหละนะครับนะเป็นยูทูบเบอร์เอเชียที่อ่า พี วี พี อ่าชนะนะครับนะยูทูบเบอร์ฝั่งเอเชียหมดเลยนะครับนะแล้วก็ได้เจ้าโยรุสามดาบนี้มา ซึ่งบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยอ่าในยูทูบเบอร์เอเชียเนี่ยเขาเขาเป็นที่หนึ่งเลยนะที่ที่ชนะไอโยรุสามดาบนี้มานะครับผมนะก็คือมันจะมีที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับที่ได้โยรุสามดาบนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วคุณบี้เนี่ยเขาอยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับที่ชนะมาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะนะครับผมนะแล้วตอนนั้นไม่มีคนไทยไปลงด้วยไงเอ นะครับนะอ่าประมาณนี้อ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะไปลอง พี พี เขาดูว่าเขาจะไอ้นี่ไหมนะครับนะตึงไหมนะครับนะจะสมชื่อหรือเปล่านะครับนะก็ตอนนี้เขากำลังกระโดดโลดเต้นอยู่นะครับนะโอเคเดี๋ยวจะไปไอ้นี่เขาเลยนะครับนะนี่นะตอนนี้มาแล้วโอเคนี่คุณบี้ครับเออนี่นี่คุณบี้คุณบี้แอบนี่ครับโยรุสามดาบมาเดี๋ยวเราไปลุยเขากันนะครับผมนะอ่านี่ผมได้คุยดีกับเขานะก็จะเล่นไปปกติเลยก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะก่อนรับชมไปลุยนะครับอ่านี่จะผมจะเล่นแบบ no วี สี่ นะอืมผมจะเล่นแบบ no วี สี่ กับเขาเลยนะครับนะเพราะว่าไอ้รหัส King Zombie Kupa ผมก็สุ่มได้เผ่ามิงด้วยไอ้รหัสนี้ก็เล่นเผ่ามิงนะครับจริงๆไอ้ไอ้อีกรหัสนึงอ่ะไอ้รหัสนะผมจะกะเล่นเผ่าเผ่าอื่นแหละนะครับไม่ใช่เผ่ามิงแต่ว่ามันสุ่มได้เผ่ามิงซะงั้นไงอุ้ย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  combo อุ้ย combo โคตรไวเชียวว่ะเมื่อกี้ไม่ทันได้เห็นด้วยอุ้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 ยเชียวว่ะโคตรเอาโคตรเอาอันตรายอันตรายเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยเขาไล่เก่งจังวะอย่านะอย่าบูซี่ขอร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าตายเฮียเฮ้ยทำไมผมกดเอ skill ทูชิตะไม่ออกวะเกิดแล้วเดี๋ยวลองลองอ๋อ test test โอเคเดี๋ยวขอ test ก่อนมือสั่นไม่เล่นนานเฮ้ยนี่ก็มือสั่นไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมเป็นอะไรวะทำไมผมเอทูชิตะไม่ออกดูดเขาได้แล้วนะอืม combo ได้ละอุ้ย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 อือหือเคนแตกเคนแตกเออเรียบร้อยเออมาสิเรียบร้อยครับเป็นแบบ no วี สี่ มันก็จะตึงๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันได้แบบวัดฝีมือกันตรงๆเลยเฮ้ยเกือบโดนบูซี่ละเฮ้ยแบบเคนหลบอืมกอนทูแม่นออกมาโอเคก็ยังหลบอยู่แต่ผมเสียเคนไปค่อนข้างเยอะเลยอืมโอ้ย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 เอาละสายตัดเคนเหมือนกันว่ะไม่ได้เลยไม่ได้เลยเอ้ยเอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ไม่มี skill โอ้ยจบแล้วโอ้โหผมไม่มี skill โอ้ยไม่น่าไปดูดเลยว่ะมันไม่น่าไปดูดเลยโอ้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 ยอุ้ยโอ้โหมาโดนต่อไม่มีเคนอีกเฮ้ยมันโกโอ้มันโกงจริงละผมเข้าใจความรู้สึกคนโดนละแม่งเออมันโกงจริงเฮ้ยโดนเหรอเฮ้ยอุ้ยโอ้โหโดนไอ้เหี้ยผมผมไม่คิดว่าจะโดนนะน่ะประมาทไปนิดนึงครับโอ้โหเขายังมี skill ต่อว่ะ โอ้ยโดนโอ้โหแม่ง เฮ้ยโกงว่ะ โอ้ยโอเคแลกครับแลกแลกไม่ยอมให้เจ็บฟรี โอ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้ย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  อืม เอ้ยโหติดเคน นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวจริง ทุกคน เออเรียบร้อยโอ้โหแม่งเอ้ยกูยากอยู่นะเออเชี่ยมันตึงนะวะเนี่ยผมเล่นทุริตะนะ เออเนี่ยผมเล่นดาบที่โกงที่สุดนะเชี่ยต้องต้องมีเชิงนิดนึงว่ะนะครับคือเคนห้ามแตกเลยนะเคนแตกนี่คือผมเจ็บแน่ เฮ้ยเจ็บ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  เจ็บแล้วเว้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เออเรียบร้อยโอเค โอ้พลิกแล้วนะครับกลับมาพลิกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเอาอีกสักรอบนึงโอ้ยถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้พูดอะไรไปต้องขอโทษด้วยนะคือพูดพูดไม่ได้จริงอ่ะนะครับพูดพูดไม่ได้เลย โคตรตึงอ่ะเออพูดไม่ได้เลยเว้ยทุกคน เอ้ยเอ้ยเคนตายอุ้ยดีนะไม่โดนล็อกเชี่ย อืมไม่มี skill ต่อไม่เป็นไรครับ combo ไปให้เขาเจ็บก็พอละ แล้วเราค่อยต่อทีหลังได้เนี่ยค่อยต่อทีหลังได้อู้เรียบร้อยโอเค โอ้ย ผมไม่ไม่อยากคิดภาพเลยผมเล่นไม่ได้ไม่ได้ซุยตานี่ผมผมแย่แน่นะครับ จริงๆ โอ้ยเขาโหดว่ะเออโหดจริงครับ สวนอุ้ยโอเคตัดเคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้เลยเหรออุ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยมันอย่างนี้เลยนะทุกคนคนดูมันอย่างนี้เลยโคตรเอาเรื่อง อุ้ยจ้วงไม่โดนขอจ้วงหน่อยคุณบี้ขอจ้วงคุณบี้หน่อย เห็นคุณบี้เป็นอย่างงี้ <laughs> ไม่ได้นะจะใจเกเรจะใจเกเรใส่คุณบี้ไม่ได้ละครับคุณบี้เขาแบบ ชอบความโมเอะแล้วนะครับ <laughs> กูคิดอะไรของกูเนี่ย อ่ะ จากจริงจัง อู้จากจริงจังกูเริ่มเล่นละเริ่มเล่นละไม่ได้ละ เฮ้ยกด skill ไม่ติดอะไรวะ หรือหรือผม โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้เดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ยอย่าหูโดนโดนเฉยเลย โอ้แล้วเขาตัดสินใจโคตรไวเฮ้ยตัดสินใจไวจริง ตัดสินใจไวขนาดเนี้ยโคตรไวเลยแล้วผมเป็นอะไรวะทำไมผมกด skill ทูตาปกติผมกดโดนแบบไอออกปุ๊บเลยนะเออ เอ้ยโอ้โหแล้วปืนเขาไม่โดนทำไมเอ้าเขาโดนเหมือนกันเออถือว่าเจ้าเจ้าไปเว้ย นี่ไงพูดเรื่องโมเอะไหนไม่ได้เลยเรียบร้อยโอเค โอเคพอละนะครับ โอเคพอละ โอ้ย โอ้โคตรโหดนะครับอียอมรับเลยแม่งโหดจริง นะครับคือแบบตึงเลย เขาบอกเขาเล่นไม่ออกนี่คือนี่คือเล่นไม่ออกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยครับ โอ้ยต้องต้องอุทานเลยจริงๆคือแบบมัน โอ้โห เออโหดโหดจริงนะครับผมผมแม่งก็แบบมือสั่นๆด้วยนะครับทุกคนทุกคนสังเกตว่าผมไม่รู้ว่ามันมันเป็นเพราะอะไรนะที่แบบผม skill Z ทูชิตะไม่ออกเว้ยตอนที่ผมดูดเขาได้อะจริงๆมันจะควรดูดได้แล้วเป็น combo ไปแล้วเว้ยแต่แบบผมเสือก combo ไม่ได้นะครับนะหรือว่ามือผมสั่นก็ไม่รู้นะครับเออคือแบบ ใจลุ้นแป้วเลยเว้ยนะครับคือกลัวโดนเขาสวนมากคือเขาแบบเขาสวนแบบสวนจริงเลยนะนะครับเออไอ้เกือบแย่นะครับแล้วแล้วคือคุณลองคิดดูดินะครับแล้วถ้าเกิดผมไม่เปิดเคนอ่ะผมโดนปาดแน่ นะครับแล้วผมโดนไอโยรุสามดาบเนี่ยปาดออกมาสามแฉกคือคือโดนอยู่แล้วนะครับนะวิ่งหลบหลบหลบยากเอางี้ดีกว่าถ้าไม่มีเคนคือหลบไอ้สามแฉกนี่ยากมาก นะครับผมเลยอาจจะไม่ได้เล่นดาบอย่างอื่นเลยนะครับยกเว้นไอ้ทูชิตะนะครับผมก็ นะก็อย่างอย่างว่าแหละนะครับทูชิตะมันมันเป็นดาบที่ที่โกงนะครับถ้าถ้าไม่ถ้าไม่รวมโยรุสามดาบอะไอ้ไอ้ทูชิตะเนี่ยโกงที่สุดใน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 เกมละนะครับผมว่าโกงกว่าสองดาบอีกนะครับไม่ไม่เชื่อทุกคนก็ลองไปเล่นเล่นแบบไอ้ทูชิตะให้เป็นดูอะทุกคนจะรู้เลยว่ามันโกงมากนะครับนะไม่ไม่ไม่แก้คุณบี้เขาเปิดเคนไม่ได้สักรอบเลยนะครับนะคือคือมันตัดเคนเอาอย่างนี้ดีกว่าทูชิตะนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะแล้วยิ่งเล่นกับคูเมนด้วยก็ยิ่งตัดเคนเข้าไปใหญ่เลยนะครับประมาณนี้นะวันนี้ก็ขอบคุณคุณบี้มากๆเลยนะครับผมนะที่มาหนึ่งหนึ่งด้วยกันนะครับแล้วผมพิมพ์ขอบคุณเขาก่อนนะโอเคโอเคขอบคุณคุณบี้มากๆนะครับผมอ่าผมพิมพ์บอกเขาไปละ นะครับโอ้เขาบอก เอ็น พี ครับ เอ็น พี เนาะย่อมาจากอ่า no problem นะครับอันนี้เป็นสาระเนาะเดี๋ยวบอกสาระไว้เลยกัน no problem ก็คือไม่มีปัญหานะครับนะเผื่อน้องๆหลายคนอาจยังไม่รู้เนาะนะครับนะอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับนะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับนะชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะก็ จะใกล้จะสองแสน sub แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนะที่อยู่ด้วยกันมานะก็พี่ได้สองแสน sub สักทีนึงนะครับนะประมาณนี้นะครับได้ได้ได้เจอโตตึงเอเชียด้วยนะครับโอ้โหไม่โคตรตึงเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้เล่นทูพิตานี่แย่แน่นอนจริงๆนะครับนะคือคิดในใจไว้แล้วว่า ถ้าถ้าคุณบี้เขาแบบว่าแบบเชิงแบบไม่ไม่หนามากผมจะเล่นชูซุยเว้ยนะครับ แต่นี่คือน่าไม่น่าไม่น่าได้เล่นนะครับดูจากเชิงแล้วก็เลยต้องเล่นจำใจเล่นไอ้นี่ไปตลอดเลยแล้วกันเนาะนะครับก็ชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับวันนี้บ๊ายบายครับผมกดติดตามด้วยนะจุ๊บ